ภายในสวยมากครับ ภายนอกก็โคตรสวย เพราะไม่เคยชนไม่เคยเลยเลยครับ ก็จะมี Airbag ABS พร้อมพวงมาลัย multi นะครับที่สามารถปรับเกียร์ตรงพวงมาลัยได้ ลายไม้นะครับผมอยู่ด้านนี้เซ็นทรัลอยู่ด้านนี้ด้วย เบาะหนังนะครับผมด้านนี้ผ่อนถูกกว่ามอไซค์ผ่อนนะครับ ฟังดีๆนะครับ แค่เริ่มต้นวันละ 111 บาท บ้าไปแล้ว เครื่อง 1,500นะครับเบนซินนะครับ แล้วระบบหัวฉีดนะครับผม iVTEC เขาด้วย ไม่อยากให้พลาดจริงๆ สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB USED CAR บาร์และบ้านกันเอนะครับ ใครมาเจอผมผมราคาโดนเองนะครับ ใครหารถผ่อนถูกๆนะครับ ผ่อนถูกกว่ามอไซค์ผ่อนนะครับ ฟังดีๆนะครับ แค่เริ่มต้นวันละ 111 บาท บ้าไปแล้ว ผมแนะนำคันนี้ครับ ตัวนี้เป็นซิตี้ตัวท็อปนะครับ ปี 11 ไอ้ตัวนี้ปี 07 นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นตัวที่บอกว่าเลย ตัวเล็กแต่ว่าภายในโคตรใหญ่ ภายในสวยมากครับ ภายนอกก็โคตรสวย เพราะไม่เคยชนไม่เคยเลยเลยครับ ล้อแม็กครับขอบ 15 นะครับ ด้านนี้กุญแจอย่างนี้เลยครับผม ด้านนี้ตัวนี้นะครับ สีนี้บอกได้เลยความสะอาดโคตรง่าย มาพร้อมสปอยเลอร์หลัง แน่นอนครับ คันนี้ปี 07 เฮ้ย ปีมันเก่าไปไหมแล้วมันจะไหวไหม ผมขอบอกครับเราซื้อแต่รถบ้านเปลี่ยนทำเครื่องตามระยะ และบอกได้เลยครับ ไม่เคยชนเลยสักแอะหนึ่งมาดูต่อดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดท้ายดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง กว้างไหมครับที่บอกรถเล็กแต่โคตรใหญ่คืออย่างนี้ครับ เก็บของได้เยอะมากและคันนี้นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยเลยเลยครับ สวยกิ๊บ คันนี้บอกกันเลยว่า ผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ 149,000 ดูอยู่ใช่ไหมครับลดเลย10,000ที่ 139,000 พร้อมโปรฟรีดาวน์ยังไม่พอครับบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่ก็ซื้อเราได้ ยังไม่พอครับ คันนี้ซื้อสดไม่มี VAT และผ่อนเริ่มต้นวันละ 111 บาทเท่านั้นเอง บ้าไปแล้ว มาดูต่อ เอาดูความสวยงามมาดีกว่าครับ นี่ครับ ตะเข็บข้างครับ ไม่เคยชนไม่เคยอะไรเลยครับ ถ้ามีชนหรือน้ำท่วมเอามาคืนได้เลย มาดูต่อครับ รอบคันเนี่ยบอกได้เลยว่ากิ๊บกิ๊บเลย คือคันนี้บอกได้เลยครับ อยากให้โดนจริงๆ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องดูเป็นไงบ้าง คือปกติราคาประมาณแสนต้นเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีในตลาดครับ ในนี้มีมาแล้ว มาดูกันดูกันดูกัน นี่ครับ ดูเลยครับ สภาพน็อตต่างๆ สภาพเดิมหมด ปี 07 สภาพนี้ไม่มีในตลาดแล้วนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวผมอนุญาตสตาร์ทดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง อันนี้เรียวๆเลย เป็นไง เฉียบไหม ไปดูต่อเลยครับ มาดูภายในดีกว่าครับ ด้วยความเป็นตัวท็อปใช่ไหมครับ ก็จะมี Airbag ABS พร้อมพวงมาลัย multi นะครับ ที่สามารถปรับเกียร์ตรงพวงมาลัยได้ ลายไม้นะครับผมอยู่ด้านนี้เซ็นทรัลอยู่ด้านนี้ด้วย เบาะหนังนะครับผมด้านนี้ กระจกไฟฟ้านะครับ ผมปรับไฟฟ้าด้านนี้ด้วยเห็นไหมครับผมวิ่งแค่ 210,000 บ้าไปแล้ว และด้านนี้ครับแอร์โคตรเย็นขอบอกเลยครับ อย่างที่บอกเป็นรถเล็กที่กว้างขวางคือนี่ครับ ผมตัวใหญ่เนี่ยหัวไม่ติดนั่งสบายมาก แล้วตัวนี้ผมทำโปรโมชั่นมาอย่างเงี้ยผมว่าชอบแน่นอนถูกขนาดนี้แอร์แบ็กคู่หน้าเลยด้านหลังดูเรือเป็นไงบ้าง คือรถคันนี้จุดเด่นเขามีเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาที่111 บาท เครื่องนิ่ง ดอกไอ้กุญแจครบ โอ้โห กว้างอ่ะ ขนคนก็ได้ขนของก็ได้ เครื่อง1,500นะครับ เบนซินนะครับ แล้วระบบหัวฉีดนะครับผม iVTEC เขาด้วย ไม่อยากให้พลาดจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าให้กดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe ติ่งกระดิ่งครับ เพื่อพลาดคลิปต่อไป รถผลจอโมสเวลประมาณ3เลยซอยรามแห่ง159 มานิดเดียว จะเห็นโชว์รูมเขียว PB รถบ้านเกรด A เปิดทุกวันใน9โมง6โมงนะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ